ไอติม นี่มินินเรียกแล้วมินินเรียกแล้วมินินเรียกแล้วมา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 แล้ว โอ้โหดูดูรถไอติมมาวิ่งแจ้นเลยวิ่งแจ้นเลยเพื่อนๆดู หกสิบสี่ให้ไปเจ็ดสิบทอนเท่าไหร่รู้ป่ะ หกบาทอ่ะเนี่ยโอ้ได้ไอติมเยอะได้ยิบไอติมเยอะ
มินินฟินเฟอร์
ไปไหนมินินไปไหน ฮะ รถไอติมมาเหรอ นี่รถไอติมมารถไอติมมา มินินวิ่งแจ้นไปอีกแล้ว อ่าใส่หน้ากากก่อนเร็ว
Okay.
อ่าอย่าไปดักรถไอติมนะนี่ มินินเขาอยู่บ้านยายนะแล้วก็รถไอติมมานะเนี่ย นานๆรถไอติมเข้ามาทีนะต้องวิ่งไปดักหน่อยนะครับ
ฟินเฟอร์
ไอติม นี่มินินเรียกแล้วมินินเรียกแล้วมินินเรียกแล้วมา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 แล้ว โอ้ใส่เท้าแล้วใส่เท้าแล้วเร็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 ว โอ้ นี่ไอติมมาแล้วไอติมมาแล้วโอ้ไอติมมาแล้ว ใจเย็นมินใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะออกไปออกไปแล้ว โอ้โหดูดูรถไอติมมาวิ่งแจ้นเลยวิ่งแจ้นเลยเพื่อนๆดู อ่ะเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร ไหนเอาอะไรบอกพี่เขาเร็ว นี่นะเพื่อนๆนี่นานๆรถไอติมเข้ามาทีนะโอ้โหดูมินินเขา เฝ้ารอเฝ้าคอยนะครับโอ้โห
มินินฟิน
ไหนเอาอะไรมั่งเอาอะไรมั่งเอาไปฝากคุณตาคุณยายด้วยนะรู้เปล่า ไหนเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
หรือว่าจะเอา
เดี๋ยวตื่นเต้นตื่นเต้นไหนเอามีผีเสื้อป่ะเฮ้ยอะไรนะที่มินินกินอะ มัชเมลโล่เหรอ นี่ไงเอาไหม อ่าทวิตเตอร์มีทวิตเตอร์ไหมครับ เอาทวิตเตอร์ด้วย
เอา ได้เหรอ
อะไรอีกเอาอะไรอีก อ่ะ อ่าให้อีกอันหนึ่งอ่ะเป็นถ้วยเหรอ นี่เป็นถ้วยอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้โอ้ยไอติมเยอะไอติมเยอะ อ่ะช็อกโกแลตชิพป่ะ
Okay.
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะ เท่าไหร่ครับ อ่าไม่นิ่นให้พี่เข้าไป อ่ะ หกสิบสี่อ่ะให้พี่ไป
มินินฟินเฟอร์
มินิมินินหกสิบสี่ให้ไปเจ็ดสิบบาททอนเท่าไหร่ครับหกสิบสี่ให้ไปเจ็ดสิบทอนเท่าไหร่รู้ป่ะ หกบาทอ่ะ เนี่ย
มินินฟินเฟอร์
โอ้ได้ไอติมเยอะได้ยิบไอติมเยอะ โอ้ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว โอ นี่พี่เขาไปแล้ว bye bye หน่อยเร็ว bye bye รถไอติมไปแล้วเพื่อนๆนะโอ้นี่นานๆรถไอติมเข้ามาทีนะดีใจดีใจ ไหนไหนได้ไอติมอะไรมั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
นี่เอาล็อกเก็ตแบบเป็นสตรอเบอรี่
ไหนมาดูตรงนี้มาดูนี่นี่
สตรอเบอรี่
มัชเมลโล่ใช่ไหมเป็นถ้วยเหรอช็อกโกแลตชิพ นี่อะไรอ่ะ หืม
อืม
เป็นอ๋อ rocket เหรอเป็นจรวด สองอันใช่ไหม
เดี๋ยวกินให้ดู
กินเลยเหรออ่ะจัดไปจัดไป ไอ้ไม่ได้นั่งกินไอติมให้ดูเลยนะครับโอ้ซื้อมากินเลย
แม่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเยลลี่
ตอนนี้มินินก็บอกว่าขอกินไอติมเย็นๆชื่นใจหน่อยหน่อยนะนี่หน้าร้อนๆนะกินไอติมเย็นๆนะครับโอ้โห นั่นรสอะไรนะมินินรสอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่เยลลี่
สตรอเบอรี่เป็นเยลลี่ด้วยใช่ไหมเป็นเยลลี่ไอติมอ่ะเพื่อนๆเนี่ย อะไรนะ rocket เหรอที่เป็นจรวดใช่ปะของ Paddle Pop นะครับโอ้โหเป็นไงฮะเพื่อนๆเนี่ย มินินก็ นั่ง เล่นอยู่แล้วก็รถไอติมเข้ามาก็วิ่งแจ้นกันลงมาเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็ฝากกดติดตามกดติดตามอะไรมินิน
ช่องฟิน
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ช่องมินฟินเฟอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นหน่อย
กดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินหน่อยนะครับเดี๋ยวไว้มินินมากินไอติมให้ดูใหม่นะครับวันนี้ทำไม bye bye
ล็อกเก็ต
rocket โอ้ยโอ้ยหัวจรวดหัวหักหัวหักโอ้ย เอาไม่กินไม่กิน
มินินฟินเฟอร์